จุดเริ่มต้นจากเงินบริจาคคนละ 6 เพนนี และนี่คืออาร์เซนอล ย้อนกลับไปในเดือนตุลาคมปีคริสต์ศักราช 1886 ณ โรงงานผลิตอาวุธ Royal Arsenal ที่เมืองวูลวิชทางใต้ของลอนดอน กลุ่มคนงานกลุ่มหนึ่งได้มารวมตัวกัน พวกเขามีความฝันและความหลงใหลในกีฬาฟุตบอล พวกเขาไม่เพียงแต่เป็นคนงานที่ทำงานหนักทุกวัน แต่ยังเป็นนักฝันที่ต้องการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เดวิด แดนสคิน ชายผู้เป็นผู้นำในการก่อตั้งสโมสร ได้รวมตัวกับเพื่อนร่วมงานของเขาและเริ่มระดมทุน พวกเขาทุกคนบริจาคเงินคนละ 6 เพนนี ซึ่งเพียงพอสำหรับการซื้อลูกฟุตบอลและเสื้อผ้า เพียงแค่เงินเพียงน้อยนิดแต่เต็มไปด้วยความฝัน พวกเขารวมเงินได้ทั้งหมด 1 ปอนด์ 12 เพนนี ใช้ชื่อแรกของทีมว่า Dial Square ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น Royal Arsenal ซึ่งสะท้อนถึงที่ตั้งและความสัมพันธ์กับโรงงานผลิตอาวุธ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของพวกเขา ปีคริสต์ศักราช 1891 Royal Arsenal กลายเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพ พวกเขาเปลี่ยนชื่อทีมอีกครั้งเป็น Woolwich Arsenal เพื่อเป็นเกียรติแก่เมืองอันเป็นที่ตั้งของสโมสร ซึ่งต่อมาในฤดูกาล 1893 ถึง 1894 พวกเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันในฟุตบอลลีกของอังกฤษในระดับดิวิชั่น 2 จนกระทั่งฤดูกาล 1904 ถึง 1905 Woolwich Arsenal สามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่ดิวิชั่น 1 อันเป็นลีกสูงสุดในวงการฟุตบอลอังกฤษได้สำเร็จ แม้ว่าจะประสบความสำเร็จในการแข่งขันในสนาม แต่สโมสร Woolwich Arsenal ก็ต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างหนัก รายได้จากการขายตั๋วเข้าชมน้อยกว่าที่ควรจะเป็น จนมีความเสี่ยงที่จะถูกยุบทีม เซอร์เฮนรี่ นอริส นักธุรกิจชาวลอนดอน ผู้บริหารของสโมสรตระหนักว่าที่ตั้งของสโมสรในเมืองวูลวิชที่อยู่ทางใต้ของลอนดอน ไม่เอื้อต่อการเติบโตและการดึงดูดแฟนบอล ดังนั้นในปีคริสต์ศักราช 1913 เขาจึงตัดสินใจย้ายสนามมายังไฮบิวลี่ทางเหนือของลอนดอน เพื่อหาฐานแฟนบอลที่ใหญ่ขึ้น และสร้างอนาคตใหม่ให้กับสโมสร และเมื่อย้ายออกมาจากเมืองวูลวิช พวกเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อครั้งสุดท้ายจากวูลวิชอาร์เซนอลเหลือเพียงคำว่าอาร์เซนอลเหมือนทุกวันนี้ ไฮบิวลี่กลายเป็นบ้านใหม่ที่สร้างความสำเร็จและความภาคภูมิใจให้กับสโมสรอาร์เซนอล การย้ายสนามครั้งนี้ไม่เพียงแค่ช่วยในการขยายฐานแฟนบอล แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จและเกียรติยศ การคว้าแชมป์ครั้งแรกของอาร์เซนอลเกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1930 ในการแข่งขัน FA คัพและในฤดูกาลถัดมา 1930 ถึง 1931 ภายใต้ผู้จัดการทีมเฮอร์เบิร์ต แชปแมน พวกเขาก็ได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งแชมป์ดิวิชั่น 1 ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษได้สำเร็จ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่โรงงานผลิตอาวุธ Royal Arsenal ในเมืองวูลวิช กับเงินบริจาคของสมาชิกคนละ 6 เพนนี จนได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษ และนี่คืออาร์เซนอล